สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บนะครับสำหรับคนที่เริ่มทำเว็บไซต์ใหม่ๆนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรดีนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำเว็บไซต์ประเภทไหน ไม่รู้ว่าจะเอาเนื้อหาใส่ในเว็บไซต์เข้าไปได้อย่างไรนะครับ หรือว่าไม่รู้ว่าจะติดตั้ง WordPress แล้วก็เริ่มใช้งานอย่างไร ผมได้รวบรวมสเต็ปสำหรับมือใหม่นะครับ เอาไว้เป็นคู่มือเลยสำหรับคนที่ทำเว็บไซต์ใหม่ๆทุกท่านนะครับ Follow ตามสเต็ปนี้นะครับ รับรองว่าทำเว็บไซต์ได้แน่นอนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูอย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเตือนไว้ด้วย เพื่อที่เวลามีคลิปวิดีโอดีๆใหม่ๆออกมานะครับ จะได้เข้าไปดูได้ทันทีนะครับ มาดูกันเลยครับ
พลากร สอนสร้างเว็บ
คู่มือฟรีสำหรับมือใหม่อยากทำเว็บไซต์เริ่มต้นได้ที่นี่ เริ่มต้นสร้างเว็บไซต์แบบง่ายๆใน เก้า ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะเริ่มทำเว็บไซต์แบบไหนดี ในขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องระบุให้ชัดเจนก่อนครับว่าเราอยากจะทำเว็บไซต์แบบไหนนะครับตัวอย่างเช่น เว็บไซต์ขายของออนไลน์ เว็บไซต์บล็อก เว็บไซต์เขียนข่าว หรือเว็บไซต์บริษัททำนองนี้นะครับ เราต้องระบุให้ชัดเจนก่อนตัวอย่างสมมุติว่าผมอยากจะทำเว็บไซต์ขายของออนไลน์ เราก็ต้องเริ่มต้นที่เว็บไซต์ธรรมดาก่อนครับ เราจะแบ่งเป้าหมายออกเป็นสองระยะ นั่นก็คือระยะแรกเราจะเอาเว็บไซต์ธรรมดาให้ได้ก่อน แล้วค่อยไปทำเว็บไซต์ขายของออนไลน์ต่อครับ ต่อมานะครับ บางคนเนี่ยอาจจะมีแนวคิดว่าเราอยากจะทำเว็บไซต์หลายเรื่องมากเลย ตั้งแต่เรื่องอ่าอาจจะอยากขายอุปกรณ์เดินป่า อยากทำเว็บเกี่ยวกับการปั่นจักรยานนะครับ หรืออยากจะทำเว็บเกี่ยวกับการทำอาหารแบบนี้นะครับ เราจะทำยังไงดีเมื่อเรามีความคิดหลากหลายแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกมาสามอันที่เราชอบที่สุดครับ แล้วก็เลือกอันที่เราถนัดที่สุดแล้วก็ใช้เวลาทำน้อยที่สุดครับผม มันก็จะทำให้เราได้เรื่องที่เราจะเอาไปทำเว็บไซต์เว็บแรกของเรานะครับ สาเหตุที่ผมให้เลือกอันที่ถนัดที่สุดแล้วก็ใช้เวลาทำน้อยที่สุดก็เพราะว่าเราจะได้ใช้แรงน้อยๆในการทำให้มันเสร็จได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้นะครับ ก็อย่าลืมเลือกประเภทเว็บไซต์ แล้วก็เลือกหัวข้อที่จะทำเว็บไซต์ให้ได้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาดูข้อต่อไปกันครับ ขั้นตอนที่สอง ในเว็บไซต์ของเราจะมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูมาดูกันเลยครับ ตัวอย่างเว็บไซต์ของเรานะครับ อย่างเช่นเว็บไซต์ขายอุปกรณ์เดินป่านะครับ ถ้าเราจะคิดทำเนื้อหาให้กับเว็บไซต์ เราจะต้องเริ่มต้น list แบบนี้ครับผม เพื่อให้เราไม่หลงทางนะครับอ่าแล้วก็ list เลยหน้าแรกคือหน้าอะไรครับ หน้าแรก แล้วก็หน้าแรกนะสิครับผมอ่าหน้าแรกก็คือโฮมเพจของเว็บไซต์นะครับ ต่อมาหน้าแรกแล้วก็มีอะไรอีก เราต้องมีหน้าติดต่อเรานะครับแหมจะขายของก็ต้องให้คนติดต่อเราได้นะครับ อีกหน้าหนึ่ง แล้วก็อีกหน้าหนึ่งครับเพื่อความน่าเชื่อถือเราอาจจะมีหน้าที่ชื่อว่าเกี่ยวกับเราอย่างนี้นะครับเพื่อบอกให้คนดูเว็บไซต์ของเรารู้ว่าเราทำอะไรขายอะไรบ้างนะครับอ่าอันนี้เราได้สามหน้าแล้วนะครับผมเห็นไหมครับง่ายไหมครับต่อมานะครับเราก็อาจจะมีอ่าหน้าบทความนะครับผมนี่บทความแล้วก็มีหน้าขายสินค้าซะเลยนะครับผมนี่สินค้าบริการนี่ของเรานะครับผมปึ๊บอ่าทีนี้เวลาที่เราได้บทความนะครับเราอาจจะเพิ่มเติมไปอย่างนี้ในบทความเนี่ยเราก็อาจจะมีทำหมวดหมู่เอาไว้อย่างเช่นเราอาจจะเขียนในเรื่องวิธีการอย่างนี้นะครับผมในการเดินป่านะครับผมหรืออ่าโอเค อุทยานน่าสนใจนะครับผมนี่อุทยานน่าสนใจแบบนี้นะครับผมเราก็อาจจะแบ่งหมวดหมู่ไว้ก่อนนะครับหรือในส่วนของสินค้าบริการตรงนี้เนี่ยเราก็อาจจะแบ่งเป็นอ่ารองเท้าเดินป่านะครับผมนี่เดินป่าหรือ อ่าชุดกันฝนนี่กันฝนเดินป่านะครับผมแบบนี้นะครับเป็นต้นนะครับเราก็ได้แล้วตอนนี้เราได้หัวข้อในเว็บไซต์แล้วเห็นไหมครับผมหน้าแรกติดต่อเราเกี่ยวกับเราบทความต่างๆนะครับหลังจากที่เราได้หัวข้อทั้งหมดแล้วนะครับขั้นตอนแรกเลยให้เราเนี่ยไปเตรียมเนื้อหาของแต่ละหน้าไว้ก่อนนะครับเราจะพิมพ์ใส่ Word จะพิมพ์ใส่ Notepad หรือว่าเราจะเขียนใส่กระดาษเอาไว้ก็ได้นะครับเพื่อเตรียมที่จะมาทำเว็บไซต์ของเรานะครับเวลาที่ผมเนี่ยไปสอนทำเว็บไซต์นะครับก็จะเจอแบบว่าคนมีอาการ blank blank กันเยอะนะครับเพราะว่าข้อมูลเนี่ยไม่รู้จะใส่อะไรลงไปนะครับยังไม่ได้เตรียมมานะครับผมซึ่งในข้อต่อไปเนี่ยผมก็จะพูดถึงวิธีการหาข้อมูลมาใส่ในเว็บไซต์นะครับมาดูกันต่อครับ ขั้นตอนที่สามเราจะทำอย่างไรเมื่อไม่รู้จะใส่เนื้อหาอะไรในเว็บไซต์ดีนะครับอ่าตรงนี้เนี่ยผมมีแนวคิดหรือว่าคอนเซปต์ไว้ให้นะครับว่าเราจะไปหาเนื้อหาอะไรมาใส่ในเว็บไซต์นะครับมาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยเราก็มาที่หน้าเว็บอากูเพื่อนรักของเราก่อนนะครับแล้วเราก็ค้นหาคำที่เราต้องการนะครับอย่างเช่นเราขายอุปกรณ์เดินป่าใช่ไหมแล้วก็อุปกรณ์ นี่อุปกรณ์เดินป่านะครับผมนี่มาละอุปกรณ์เดินป่าแล้วก็คลิกเข้าไปดูนะครับอ่าโอเคมาละทีนี้อุปกรณ์เดินป่าเนี่ยขึ้นมาตรงนี้นะครับผมอ่าเราก็เอาสักเว็บไซต์หนึ่งจิ้มเข้าไปนะครับผมอ่าผมคลิกขวาดีกว่าแล้วก็ Open in New Tab นะครับแล้วก็ไปดูนะดูว่าเขามีหัวข้ออะไรบ้างเห็นไหม Home Page การเลือกซื้อสินค้าการเปลี่ยนสินค้าเช่าอุปกรณ์วิธีเดินป่านะครับผมนี่อ่าหน้า Home ก็เป็นอย่างนี้หน้า Home ก็จะมีสินค้าแบบต่างๆนะครับผมนะแล้วก็มีวิดีโอรีวิวมีบทความต่างๆนะครับในขั้นต้นที่เราสร้างเว็บไซต์เนี่ยผมจะแนะนำให้อัดบทความเข้าไปก่อนนะครับผมนะเราจะได้มีบทความอะไรอย่างนี้นะครับนี่บทความของเขาเนี่ยวิธีกางเต็นท์จุดชมวิวนะกลเม็ดซ่อมเต็นท์อะไรแบบนี้นะครับผมอ่าแล้วถ้าเกิดว่าอันนี้เนี่ยเราบอกว่าข้อมูลยังน้อยไปเรายังคิดไม่ออกเราทำอย่างนี้ครับเราก็ไปที่ชื่อเว็บไซต์นะครับอ่าอันนี้แล้วก็ Copy ตั้งแต่ชื่อของมันมานะครับอ่า shop dot ไม่เกี่ยวนะครับ Copy มาคลิกขวาหนึ่งที Copy เสร็จแล้วเนี่ยเรากลับไปหาอากูเพื่อนรักกันหน่อยนะครับเรา search คำใหม่ครับอากูเพื่อนรักเราไม่เอาละอุปกรณ์เดินป่าเรา search คำว่า similar นะครับผม similar web แบบนี้อ่า enter หนึ่งที เราก็ลงมาดู similar web คือตัวนี้นะครับผมนี่ similar web dot com แล้วก็คลิกเข้าไปหนึ่งทีครับอ่าเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีช่องให้เราใส่ analyze any website แล้วก็คลิกขวาเพจที่เรา copy ตะกี้มาเลย แล้วก็กดแว่นหนึ่งทีมาแล้วนะครับ กดแว่นหนึ่งทีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูกันอ่ามาดูกันเสร็จเรียบร้อย เราไปที่ competitor เลยครับผม competitor วืบนี่เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นว่ามีร้านขายอุปกรณ์เดินป่าอีกหลายร้านมากๆอ่ะถ้าเท่านี้ยังไม่พอก็ similar ต่อนะครับผมอ่าแต่อันนี้ similar เนี่ยถ้าใครเนี่ยไม่ได้จ่ายตังค์หรือว่าใช้ฟรีก็อาจจะดูได้เท่านี้นะครับผมแต่เท่านี้ก็เยอะแล้วนะตั้งสิบเว็บเนี่ยแล้วก็ค่อยๆมาดูต่อนะครับผมอ่ะอย่างเช่น Campzone เขาทำอะไรก็คลิกเข้าไปดูได้นะครับแบบนี้อ่า Campzone เนี่ยแล้วก็คลิกไปที่เว็บไซต์ก็กดไอ้ตัวนี้นะครับผมนี่ปึ๋งออกไปมันก็จะไปที่เว็บไซต์ละอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็รู้แล้วว่าคู่แข่งของเราหรือว่าคนอื่นเนี่ยเขาทำเนื้อหาอะไรกันบ้างนะครับนี่อย่างเช่น Campzone ก็มีหน้าสินค้าหน้าแรกวิธีสั่งซื้อวิธีชำระเงินติดต่อเราเป็นต้นนะครับอ่าอันนี้เรารู้แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าใครทำแบบเนื้อหาในการสอนเรื่องต่างๆนะครับเราก็จะดูกันนะครับว่าเว็บที่คนเขาสอนเรื่องต่างๆเนี่ยมันมีสอนเรื่องอะไรนะครับอย่างเช่นทำอาหารอย่างนี้เราลองไปที่เว็บยอดฮิตอย่าง Udemy กันนะครับผมนี่ udemy dot com ดูนะครับผมผมคลิกเข้าไปแล้ว udemy dot com ตรงนี้ เข้ามาค้นหาทุกอย่างเราก็ search คำว่า cooking นะครับผมอ่าแต่อันนี้เนี่ยเว็บนี้มันก็เน้นอังกฤษนะครับผมเราก็อาจจะต้อง search ภาษาอังกฤษเป็นหลักไปก่อนนะมันก็จะมีเห็นไหมครับ Healthy Cooking Fundamental อ่ะคลิกเข้าไปดูซิว่าเขาสอนเรื่องอะไรบ้างแบบนี้นะครับนี่สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้แล้วก็เห็นหมดละนะบทเรียนต่างๆนะครับผมนี่เนื้อหาหลักสูตรเห็นไหมครับ Essential Cooking Skill มีเชฟคืออะไรนะครับผมนี่ Discover and Receive ไอ Receive นะครับผมนะแล้วก็ Food Sensation คืออะไรอ่าอันนี้เดี๋ยวเราไปแปลกันอีกทีนะครับแต่ว่าเราพอได้คร่าวๆแล้วเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรเนี่ยเราก็เอาไปทำคอนเทนต์ของเราได้เลยนะครับผมนะอ่าแต่ว่าอย่า copy เขาไปทีเดียวนะเราก็ต้องคิดอะไรที่มันเขาเรียกว่า unique นะครับแล้วก็เป็นตัวของเราเองนะครับเพราะเว็บที่ copy ส่วนมากเนี่ยไม่ได้เกิดนะครับผมคนเนี่ยจะชอบเว็บที่เป็นเฉพาะทางแล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับเราก็สร้างเอกลักษณ์เป็นของตัวเองโดยการดูแนวทางเนื้อหาคนอื่นย้ำนะครับดูแนวทางไม่ใช่ Copy นะครับอ่าเสร็จแล้วเนี่ยพอเราได้เนื้อหาแล้วเราก็ไปเตรียมเนื้อหาให้เรียบร้อยกันทุกหน้าเว็บของเรานะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันครับ ขั้นตอนที่สี่เราจะตั้งชื่อเว็บไซต์อย่างไรดี สำหรับในข้อนี้นะครับ หลังจากที่เราได้หัวข้อของเราแล้วว่าเราจะขายอุปกรณ์เดินป่า หรือเราจะได้เนื้อหาของเราเรียบร้อยแล้วว่าเนื้อหาในเว็บไซต์ของเรามีอะไรบ้าง ปัญหาโลกแตกอีกอันหนึ่งก็คือ เราจะตั้งชื่อเว็บไซต์ของเราอย่างไรดีนะครับ ให้คนเนี่ยจดจำเราได้นะครับผมแล้ววิธีการตั้งชื่อเว็บไซต์นะครับ วิธีคิดง่ายๆก็คือ ถ้าเราเดินไปเจอเพื่อนของเราเนี่ยแล้วเราอยากจะบอกให้เพื่อนเข้าเว็บไซต์ของเรา เราจะบอกเขาอย่างไรนะครับตัวอย่างที่หนึ่งถ้าเราไปบอกเขาว่าชื่อเว็บไซต์ของเราชื่อ โดเมน abc outing something com นะครับแบบนี้รับรองว่ากลับบ้านไปเพื่อนก็ลืมแล้วครับ แต่ถ้าเราบอกแบบนี้ครับ ให้เข้าไปใน Google พิมพ์เขาว่าอุปกรณ์เดินป่าน่าคบหาอย่างยิ่งนะครับแบบนี้เพื่อนก็จะจำได้ง่ายๆแม่นๆด้วยนะครับเพื่อนก็จะกลับไปพิมพ์อุปกรณ์เดินป่าน่าค้นหาอย่างยิ่งตามที่เราบอกนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยลืมก็อาจจะมาถามเราเราแค่สะกิดไปนิดเดียวว่าอุปกรณ์เดินป่าน่าค้นหาอย่างยิ่ง ก็จะค้นหาเจอละใน Google นะครับ แต่ตรงนี้นะครับเวลาที่เราตั้งชื่อเนี่ยเราต้องระลึกไว้อยู่เสมอนะว่าชื่อเว็บไซต์กับชื่อโดเมนเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้ แต่มันก็ใกล้เคียงกันได้นะครับอ่าอย่างเช่นชื่อเว็บไซต์ของผมนะครับก็คือพลากรสอนสร้างเว็บใช่ไหมครับ แต่ว่าชื่อโดเมนของผมเนี่ยคนส่วนมากไม่รู้หรอกเพราะว่าผมตั้งชื่อว่า พาราไม ดอท คอม นะครับผมนะเห็นไหมครับชื่อเว็บไซต์กับชื่อโดเมนเนี่ยต่างกันได้นะครับ และส่วนมากที่คนค้นหาในสมัยนี้เนี่ยค้นหาจากชื่อเว็บไซต์นะครับเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับค้นหาจากชื่อโดเมนเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมาก เพราะฉะนั้นตั้งชื่อเว็บไซต์ให้จำง่ายโดดเด่น แล้วก็บอกเพื่อนได้ง่ายๆนะครับสำหรับในข้อนี้นะครับ ขั้นตอนที่ห้าตัดสินใจว่าเราจะทำเว็บบนเครื่องตัวเอง หรือจะเริ่มทำบนเว็บโฮสติ้งเลยดี เรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของแต่ละส่วนกันก่อนนะครับ อย่างเช่น การทำบนเครื่องตัวเองเนี่ยก็มีข้อดีก็คือมันเริ่มทำได้เลยนะครับผมแล้วก็มันไม่ต้องเสียเงินนะครับ เพราะว่าเราโหลดซอฟต์แวร์มาลงในเครื่องเรา แล้วก็สามารถเริ่มทำได้เลย แต่ข้อเสียก็คือเวลาที่เราทำเสร็จแล้วนะ คนอื่นก็จะยังมองไม่เห็นเว็บไซต์เรานะครับผมเพราะว่ามันอยู่บนเครื่องของเรา คนอื่นมาเข้าเครื่องของเราไม่ได้ ยังไงก็ตามนะครับ เราก็ต้องอัปโหลดเว็บไซต์ไปบนเว็บโฮสติ้งอยู่ดี เมื่อจะให้คนอื่นเขาเข้ามาดูได้นั่นเองนะครับส่วนข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือ เวลาที่เราเนี่ยทำบนเครื่องตัวเอง แล้วเราเผลอไป format หรือว่าไปลบไฟล์บนเครื่อง หรือว่ามีคนเดินมาเตะปลั๊กเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราแล้วดับไปไฟล์มันเสียอย่างนี้นะครับ เว็บของเราก็อาจจะพังไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การทำบนเครื่องเนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียแบบนี้นะครับ ส่วนการทำบนเว็บโฮสติ้งครับ ข้อดีก็คือเราสามารถที่จะไปทำเมื่อไหร่ที่ไหนก็ได้ที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับผม ต่ออินเทอร์เน็ตปุ๊บ แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์เราแก้ไขข้อมูลได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ คนทั่วไปนะครับก็สามารถดูเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ เพราะว่าอยู่บนเว็บโฮสติ้งแล้วใครๆก็ดูได้นะครับ ส่วนข้อเสียของมันก็คือเราก็ต้องเสียตังค์นะครับ แต่เราจะมองตรงนี้ว่าเป็นข้อดีก็ได้ ในเมื่อเราเสียตังค์ไปแล้วนะครับ เราก็เลยจะต้องรีบทำเว็บนะครับ ดังนั้นเว็บเราก็จะเสร็จนั่นเองนะครับ เพราะยังไงก็ตามนะครับ ถ้าจะทำให้เว็บไซต์ของเราทำงานได้ ก็ต้องอัพขึ้นสู่เว็บโฮสติ้งอยู่แล้วนะครับผมแต่สำหรับมือใหม่นะครับ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ถ้าพอมีงบประมาณในการเช่าเว็บโฮสติ้งนะครับ ก็เช่าเว็บโฮสติ้งเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าตัดปัญหาในส่วนของการเตะปลั๊กไฟ การทำไฟล์หาย หรือว่าการทำงานไม่ได้ต่างๆนะครับ ออกไปนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ พอเราทำไปแล้วแล้วเริ่มมีคนเข้ามาดูเว็บไซต์ เราจะได้มีกำลังใจมากขึ้นไปอีกด้วยนะครับ ข้อนี้ก็ประมาณนี้ครับ มาดูข้อต่อไปกันครับ ขั้นตอนที่ หก ติดตั้ง WordPress โปรแกรมทำเว็บด้วยวิธีง่ายๆ สำหรับในข้อนี้นะครับถ้าข้อเมื่อกี้นะครับ เราเลือกว่าจะติดตั้งบนเครื่องตัวเองนะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์มานะครับสำหรับจำลองเครื่องเราเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ติดตั้งบนเครื่องของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมีวิดีโอแยกต่างหากนะครับ เพราะว่า step มันค่อนข้างยาวนะครับ ส่วนถ้าเราต้องการติดตั้ง WordPress บนเว็บโฮสติ้งนะครับ เราก็จะมีวิธีง่ายๆเลย สาม วิธีนะครับ ในเมื่อเราเสียตังค์แล้วนะครับ วิธีที่ หนึ่ง คือเราก็โทรไปบอก support ของเขานะครับ หรือว่าติดต่อไปที่ support ของเว็บโฮสติ้งบอกว่าช่วยติดตั้ง WordPress ให้เราหน่อยนะครับ แล้วตอนที่เราบอกเขาเนี่ยอย่าลืมบอกให้เขาติดตั้ง เอส เอส แอล หรือว่า เอช ที ที พี เอส ให้เรานะครับ เพื่อทำให้เว็บไซต์ของเราปลอดภัยนั่นเองนะครับ ซึ่งสมัยนี้เนี่ยติดตั้งฟรีกันหมดแล้วนะครับผม อันนี้วิธีที่ หนึ่ง วิธีที่ สอง ก็คือในระบบของเว็บโฮสติ้งเนี่ยบางเว็บโฮสติ้งจะมี one click install ครับ ก็คือกดทีเดียวติดตั้ง WordPress ได้เลยนะครับ ก็ลองสอบถามเว็บโฮสติ้งดูนะครับ ถ้าเว็บโฮสติ้งของเรามี one click install เราก็ขอคู่มือเขามานะครับ แล้วก็เอามาติดตั้งเองได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ ส่วนวิธีที่สามเนี่ยผมเรียกว่า Hardcore ครับผม Hardcore ก็คือเราติดตั้งด้วย เอฟ ที พี ของเรานะครับผม ซึ่งขั้นตอนตรงนี้เนี่ยผมมีวิดีโอสอนอยู่แล้วนะครับ ว่าเราจะติดตั้ง WordPress ผ่าน เอฟ ที พี ได้อย่างไรนะครับผม แต่เราต้องเตรียมข้อมูลให้ครบอย่างเช่น ข้อมูล username password ของ เอฟ ที พี หรือว่าข้อมูลฐานข้อมูลของเรานะครับผมว่า database name ชื่ออะไร database user ชื่ออะไร ซึ่งตรงนี้ผมมีวิดีโอแยกต่างหากนะครับ เดี๋ยวไว้เราค่อยไปดูกันนะครับผมอ่าสำหรับในข้อนี้นะครับ ก็จะมีวิธีติดตั้งเนี่ยทั้งหมดอยู่ สี่ วิธีนะถ้าบนเครื่องตัวเองก็โหลดซอฟต์แวร์มานะครับ ไปเช่า host ก็ หนึ่ง ขอให้โค้ดติดตั้งให้ สอง ก็คือ one click install สาม ก็คือแบบ hardcore นะครับผม ก็ลองไปติดตั้งกันดูนะครับผมอ่าแล้วก็ในท้ายวิดีโอนะครับผมก็จะมี resource ต่างๆนะครับ หรือว่าข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมนะครับว่าเราจะติดตั้งสิ่งเหล่านี้เนี่ยหรือเราจะเรียนรู้เรื่อง WordPress ได้อย่างไรต่อนะครับ ก็ลองมาดูตรงนั้นนะครับในข้อนี้ก็ประมาณนี้ครับ มาดูข้อต่อไปกันครับ ขั้นตอนที่เจ็ดเรามาดู สาม ขั้นตอนเริ่มใช้งานทำเว็บด้วย WordPress กันนะครับ สำหรับเวลาที่เราเริ่มต้นใช้งาน WordPress นะครับ ให้จำ สาม ขั้นตอนนี้ไว้ให้ดีนะครับ เวลาที่เราเริ่มใช้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องไปตั้งค่าพื้นฐานที่จำเป็นก่อนที่จะให้ WordPress ทำงานได้นะครับ พอตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยไปทำขั้นตอนต่อไป นั่นก็คือเราจะทำการใส่ข้อมูลลงไปในเว็บไซต์ก่อนนะครับ สังเกตนะครับในข้อนี้เนี่ยเราจะไม่พูดถึงเรื่องความสวยงามในเว็บไซต์ แต่ว่าเราจะใส่ข้อมูลในเว็บไซต์เข้าไปก่อน เพื่อให้เว็บของเราเนี่ยมีข้อมูลสักระดับหนึ่งนะครับ ในขั้นตอนที่สามนะครับ เราถึงจะมาตกแต่งเว็บไซต์ของเราให้สวยงามนะครับ นั่นก็เพราะว่าถ้าเราไม่มีข้อมูลอะไรเลยในเว็บไซต์นะครับ เราก็ไม่สามารถตกแต่งเว็บไซต์ของเราให้สวยงามได้ครับ เพราะว่าเราจะไม่เห็นอะไรเลยในหน้าจอครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีข้อมูลนั่นเองนะครับผมส่วนวิธีการ set up หรือว่า setting นะครับ ตั้งค่าต่างๆเนี่ย หรือการใส่ข้อมูลในเว็บไซต์ หรือการตกแต่งเว็บไซต์ให้สวยงามนั้นเนี่ย ผมมีวิดีโอนะครับ หรือว่ามีบทความเนี่ย เอาไว้เยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะโพสต์ในข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือข้อเก้านะครับ ลองมาดูต่อนะครับ ขั้นตอนที่แปด อยากให้คนเข้าเว็บไซต์ เราจะทำอย่างไรดี หลายคนอาจจะเคยได้ยินครับว่ามีของดีไม่ต้องโปรโมทหรอกเดี๋ยวคนก็เข้ามาดูเองนะครับนะคำพูดนี้นะครับใช้กับโลกออนไลน์ไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับผมเพราะว่าโลกออนไลน์ในสมัยนี้นะครับคนดูนะครับส่วนมากนะครับจะถูกรบกวนด้วยการโปรโมทของค่ายต่างๆมากมายนะครับคู่แข่งเราก็โปรโมทเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีของดีเนี่ยเราก็ต้องโปรโมทถึงจะมีคนมาดูเว็บไซต์ของเรานะครับซึ่งวิธีการโปรโมทเนี่ยก็มีหลากหลายมากๆเลยนะครับผมตั้งแต่วิธีการที่ไม่เสียเงินจนวิธีการที่เสียเงินเลยนะครับเอาเอาที่ไม่เสียเงินก่อนนะครับที่ไม่เสียเงินเนี่ยในทางเว็บไซต์นะครับเราจะเรียกว่าการทำ เอส อี โอ นั่นเองการทำ เอส อี โอ ก็คือการทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยถูกค้นหาเจอจาก Google นั่นเองนะครับผมนะหลังจากที่เราทำ เอส อี โอ แล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มมีคนมาค้นหาแล้วถ้าเจอเว็บไซต์ของเราบนนั้นคนก็จะคลิกเข้ามาดูเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับแต่ถ้าใครใจร้อนนะครับรอ เอส อี โอ ไม่ได้ก็ทำการซื้อโฆษณาเพื่อโปรโมทได้นะครับการซื้อโฆษณาเนี่ยก็มีโฆษณาจาก Google AdWords หรือว่าโฆษณาใน Facebook Ad Twitter Ad พวกนี้ก็ได้นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเรายังมีวิธีการโปรโมทแบบออฟไลน์แบบต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเขียนเป็นบทความขนาดยาวเอาไว้นะครับลองไปอ่านกันดูได้นะครับถ้าใครสนใจเรื่องโปรโมทในการทำเว็บไซต์นะครับ ขั้นตอนที่ เก้า ศึกษาเพิ่มเติมจากแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมอย่างละเอียด สำหรับแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมที่ผมเตรียมเอาไว้ให้นะครับ หลังจากวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมีแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมอีกหลายๆเรื่องนะครับ อย่างเช่น เรื่องของ WordPress ตั้งแต่พื้นฐานเนี่ยฉบับสมบูรณ์เลย แล้วก็เรื่องของการทำ เอส อี โอ นะครับ เรื่องของการใช้งานกราฟิกแบบฟรีๆมาสร้างเว็บไซต์นะครับ อันนี้ก็สำคัญมากในเรื่องของรูปภาพนะครับ เรื่องของการโปรโมทเว็บไซต์อย่างไรนะครับ ที่จะทำให้คนมาเข้าเว็บไซต์ของเราได้นะครับ ผมก็เตรียมเอาไว้ให้หมดแล้วนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ ก็จะมีเนื้อหาอื่นๆอีกในเว็บไซต์ของผมนะครับ ที่เตรียมเอาไว้ให้ก็เข้าไปอ่านดูกันได้เลย และในคำอธิบายใต้วิดีโอนี้นะครับ ผมก็เตรียมแหล่งข้อมูลเอาไว้ให้ทุกท่านแล้วนะครับ เป็นลิงก์ไปยังแหล่งต่างๆเลย ก็ลองคลิกกันเข้าไปดูได้นะครับ สำหรับคนที่ทำครบ เก้า ขั้นตอนที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็มีเว็บไซต์สตาร์ทขึ้นมาสักหนึ่งอันแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราก็ต้องต่อยอดเว็บไซต์ของเราต่อไปนะครับอ่าแล้วทีนี้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับอยากทำเว็บไซต์แบบไหนนะครับ หรือมีคำถามอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาเลยที่ใต้วิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้อย่างแน่นอนนะครับ ทุกคอมเมนต์เลยนะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมกด subscribe Channel ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อติดตามรับชมวิดีโอดีๆของเราตอนต่อไปนะครับ กดกระดิ่งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ